ช่วงแรกวันนี้นะคะเริ่มกันที่ความรุนแรงที่แยกราชประสงค์นะคะเป็นความคืบหน้าของคดีทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เตรียมนำรางวัลนำจับสามล้านบาทมอบให้กับชุดสืบสวนจับสืบสวนจับกุมค่ะระบุผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์ในการติดตามจับกุมตัวผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำเงินสดสามล้านบาทมาโชว์สื่อมวลชนโดยระบุว่าเป็นเงินส่วนตัวหนึ่งล้านบาทและของเพื่อนสองล้านบาทเงินทั้งหมดจะมอบให้กับตำรวจชุดสืบสวนจับกุมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจส่วนการดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยชาวต่างชาติที่มีการครอบครองวัตถุระเบิดจากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยให้การเป็นประโยชน์ที่จะติดตามผู้ร่วมขบวนการที่เกี่ยวข้องซึ่งมีทั้งชาวไทยและต่างชาติและอาจมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องในการปลอมแปลงเอกสารทางราชการโดยจะขอออกหมายจับเพิ่มเติมสำหรับหนังสือเดินทางจำนวนมากอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะส่วนสาเหตุของกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุตำรวจยังไม่สรุปประเด็นเพราะกลุ่มคนร้ายเตรียมการก่อนลงมือก่อเหตุทั้งการเตรียมอุปกรณ์หาที่พักอาศัยและเส้นทางหลบหนีแต่ยอมรับว่ามีการกำหนดประเด็นของคนกลุ่มนี้ให้แคบลงเบื้องต้นพบกลุ่มคนร้ายเดินทางเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อประกอบธุรกิจผิดกฎหมายพร้อมๆกับการก่อเหตุ
ข้อมูลจริงๆหรือข้อเท็จจริงก็คือ กระบวนการเหล่านี้ได้มาดำเนินการหรือทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายเนี่ยตั้งแต่ ปีห้าเจ็ดที่ว่าปีห้าเจ็ดมกราห้าเจ็ดเพราะว่าหลักฐานการเช่าห้องมันเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเราก็สันนิษฐานว่าเข้ามาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด คือเมื่อมีคำถามเวลาตอบมันจะต้องมีคำตอบได้แต่ไม่ได้หมายความว่า กลุ่มคนพวกนี้เข้ามาตั้งปีห้าเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเข้ามาเมื่อไหร่ก็ต้องรอสอบสวนเขาก่อนครับ
กำลังกำลังกำลังดำเนิน
พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าอยู่ระหว่างดำเนินการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมมากกว่าสามหมายมีทั้งชาวไทยและต่างชาติพร้อมยืนยันตำรวจไม่มีการออกหมายจับหรือควบคุมตัวชาวปาเลสไตน์อย่างที่มีข่าว ส่วนที่หน้ากองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด กรุงเทพมหานครหลังจากที่เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปสอบปากคำผู้ต้องสงสัยชาวต่างชาติภายในพื้นที่ดังกล่าวพบว่าทหารยังเพิ่มการรักษาความปลอดภัยตรวจรถยนต์เข้าออกตลอดเวลาและไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพด้านหน้า สำหรับของกลางที่เป็นอุปกรณ์ประกอบวัตถุระเบิดเช่นลูกปลายแบบกลมหรือบอลแบริ่งเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรที่ตรวจยึดได้พันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญผู้กำกับการกลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี เปิดเผยว่าส่งให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจลายนิ้วมือและสารประกอบวัตถุระเบิด